สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงษ์พอเพียงครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้พ่อพงจะพามาหาตัวด้วงครับ ด้วง เจาะต้นอินทผลัมนะครับเนี่ยคือต้นอินทผลัมที่หน้าบ้านของพ่อพงนะครับ ปลูกไว้ แปดปีแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชมเจ็ดปีจะเข้าปีที่แปดแล้วนะครับ ก็ติดผลแล้วนะครับ ติดผลแล้ว เป็นพันธุ์บาฮีปลูกด้วยเมล็ดครับ แต่ว่ารสชาติที่ออกมาก็ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะครับ ยังมีติดฝาดนิดๆนะครับ ก็โดยปกติแล้วพ่อพงษ์เองก็คิดว่าจะเอาต้นนี้ออกอยู่แล้วนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ ประมาณ กลางปีที่แล้วผมก็ได้สับหน่อออก แล้วก็เอาหน่อไปแกง หลังจากเอาหน่อออกครับ ก็จะมี ตัวด้วงอะครับ มาเจาะเพราะว่ามันมีแผลครับ มาเจาะต้นมันเนี่ยนะครับ ด้วงมาเจาะ แล้วก็ใบก็จะเริ่มเหลืองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันนี้ จะหาตัวด้วง ไปกินนะครับ ผมจะลองดู เพราะว่ายังไม่เคยกิน แต่คิดว่าน่าจะกินได้นะ เดี๋ยวเราจะมาหากันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ต้นอินทผลัมครับ อยู่หน้าบ้านพ่อพงเอง ตรงยอด ปีนี้นี่ติดจันเยอะเลย แต่ว่าผมไม่ได้ผสมนะครับ ยอดนี่ผมก็เพิ่งตัดไปเมื่อวาน ตัดใบออกนะครับ กะว่าจะเอายอดไปแกงนะครับ พอดีว่าเมื่อวานนี้ผมมาตัดแล้วผมมาดูตรงโคนเนี่ยครับ ผมดึงตรงโคนเนี่ยออก แล้วผมเห็นตัวด้วงท่านผู้ชม เมื่อวานเนี้ยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เอานะ เนี่ยครับ มันจะมีตัวด้วงอยู่ อยู่ในเนี้ย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ แล้วเราค่อยหากันนะ ตัวด้วงมันกัดเจาะนะครับ เนี่ย มันจะเป็นฝักอยู่แบบนี้เลย เนี่ยท่านผู้ชมมันจะเป็นฝักอยู่แบบเนี้ย แล้วมันก็จะมีตัวด้วงอยู่ข้างใน นี่ครับ มันจะเป็นฝักอยู่ เนี่ย เป็นฝักแบบเนี้ย เยอะเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาหาตัวด้วงกันนะครับ คราวนี้เราก็จะมาหา ตัวด้วงกันท่านผู้ชม หาฝักด้วงนะ โอ้ นี่ฝักด้วงมันจะเป็นแบบนี้ เราจะหาตัว ตัวด้วง โอ้อันนี้มันออกไปแล้ว มีตัวไหม อันนี้ตายไม่มี เดี๋ยวเราจะหาฝักด้วงนะครับ ด้วงมันจะมาเจาะต้นอินทผลัมแล้วก็จะทำให้ต้นอินทผลัมเราตาย ดูครับ นี่มันจะเป็นฝักแบบเนี้ย โอ้นี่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 ตัวมันออกมาตัวด้วงเห็นไหมมันออกเป็นตัวแล้วเห็นไหมครับนี่นี่ ออกเป็นตัวแล้ว นี่นะครับโอ้ ดูนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มีตัวไหมอันนี้ไม่มีตัวมันออกไปแล้ว โอ้ดู ดูนะครับ มันมันเจาะนะท่านผู้ชม มันเจาะแบบ นี่มากเลย ตัวไม่มีเลยนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นดักแด้ <laughs> ตัวนี้เป็นดักแด้เห็นไหม เป็นตัวหนอนอยู่เลยนี่เป็นตัวด้วงครับ ตัวนี้เป็นตัวด้วงอยู่ ดู โอ้โหโอ้นั่นไงนั่นไงตัวด้วง เห็นไหมตัวขาวๆเนี่ยเห็นก้นมัน มันกำลังเข้าไปด้านใน <laughs> นี่ มันกำลังเข้าไปด้านใน มันกำลังเข้าไปด้านใน อืม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ดูดูดู ดู <laughs> ด้วง ด้วงเหมือนด้วงหน่อไม้เลยนะครับเหมือนด้วงมะพร้าว นี่นี่ตัวมันเห็นไหม ตัวมัน นี่ ตัวนี้เป็นตัวแล้ว เป็นตัวแก่แล้ว โอ้ฝักนี่ ดูดูฝักนี้นะ เดี๋ยวจะดูฝักนี้ จะมีตัวไหม นี่ไงนี่ไงตัวมัน เห็นหัวแล้ว นี่ตัวนี้มันกำลังเข้าฝักนี่ แบบนี้กำลังมันเลยแหละเนี่ยครับนี่กำลังกินอร่อยเลย นะครับ โอ้ เดี๋ยวนะคราวนี้ผมจะหาแล้วเราค่อย ไปแกะเนาะเดี๋ยวเราจะหาเป็นฝักมันออกก่อน ค่อยไปแกะ โอ้นี่ตัวมัน ตัวตัวมันปีนออกไปแล้ว นี่ฝัก นี่ดู ฝักด้วงนี่ ตัวนี้ตัวมันตาย นี่ตัวมันตายแล้ว ฝัก โอ้ย อันนี้พังทั้งสวนเลยเหรอ โอ้ ไม่มี นี่ไงฝักนี่ ดู เป็นรูพุนหมดเลย โอ้ดูดูดูเนี่ยมาส่อง เห็นไหม ตัวด้วงเต็มเลย เยอะแยะเลย ตัวนี้เป็นตัวแก่ออกมาหมดแล้วดู เนี่ย เยอะแยะเลย เป็นไหนหมดแล้ว เนี่ยโอ้โห อันนี้เป็นแม่มันพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วเนี่ย เนี่ยดู ดูนะ นู่นเต็มเลย ดูดู นี่ อยู่ด้านในเนี่ยเต็มเลย มันพร้อมจะวางไข่ มาดู โอ้โหเยอะมาก มันจะบินหนีไหมเนี่ย อยู่นี่คือ อยู่ในรูเนี่ยเนี่ยมันเข้าไปอยู่ใน ให้มันไต่ออก เอาไต่ออก นี่ นะ มีฝักไหน นี่ดูฝักมัน นี่ดูฝัก นี่ นี่ดูฝัก นี่ <laughs> ตัวนี้เป็นตัว อยู่ในฝัก นู่น <laughs> เป็นโพรงเข้าไปหมดเลยดูดู โอ้มันกัดกินแบบ ทั้งต้นเลยนะเนี่ย ดู โอ้ มันกัดกินทั้งต้นเลย นี่ท่านผู้ชมฝักตัวด้วงนะครับอยู่ต้นอินทผลัมเดี๋ยวพ่อพงจะแกะให้ดูนะ นะครับแกะดูตัวมันคันนี้นะ นี่ดู นี่ เห็นไหมนี่ ตัวด้วง เป็นตัวมันอยู่ในฝักเนี่ยครับ ดูฝักใหม่ ฝักนี้ไม่มี ดูฝักไหนมันมี ฝักนี้ก็ไม่มี นี่ตัวนี้ ตัวนี้ดู มันจะเป็นตัวอ่อนอยู่เนี่ยครับนี่กำลังลอกคราบ ยังไม่มี ยังไม่มีปีก ยังไม่แข็งตัวนะครับเนี่ย กระดิกกระดิก นะครับ โอ้หนีหมด <laughs> หนีออกหมด ดูตัวนี้นะ จะหาดูก่อน นี่นี่ดูตัวนี้ นี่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  นั่น มันเป็นตัว ดักแด้ที่กำลังลอกคราบนะครับ ที่จะออกมาเป็นนี่ ดูตัวนี้ ดูตัวนี้อีกทีหนึ่งดูนะดูนะ ลุ้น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  นี่ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนี่ มันเป็นตัว นี่ ดักแด้ เหมือนตัวเบ้าเลยนะครับ นี่ครับ น่าจะอร่อยแบบเนี้ย โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ดู แตกเลย บีบแรงไปหน่อย มาดูตัวนี้อีกตัวนะตัวนี้น่าจะเป็น กำลังลอกคราบ ดูนะครับฝักสวยมากเลยอันนี้ ฝักอย่างสวยเลยดู ดูนะครับดูนะครับลุ้นลุ้นด้วยกัน ลุ้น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  โอ้เป็นตัวแล้วอันนี้ อันนี้เป็นตัวแล้วนะครับ เป็นตัวแล้ว อืม นี่ครับท่านผู้ชมคือผลงานของตัวด้วงนะครับ ที่มันเจาะนี่ดูตัวด้วงแบบนี้นะครับ มันเจาะต้นอินทผลัมครับ ไปหมดเลยด้านใน นี่ครับ ไปหมดเลยดู แล้วมันก็วางไข่ใหม่ แล้วกำลังกำลังเป็นตัวหนอนขาวๆออกมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชม นี่ดูลำต้น ไม่เหลืออะไรเลย อันนี้แหละ ถ้า ด้วงแบบนี้เข้าสวนอินทผลัมสวนไหนเนี่ย เจ๊งนะครับ มันกินหมดเลยนะท่านผู้ชมไม่มีเหลือ เนี่ยดู นี่อันนี้จะเอาไปทำปุ๋ยนะครับ ผมจะเอาไปผสมดินปลูก ต้นบอนสีผมพอดีเลยเนี่ยดูดูดูตัวหนอนที่มันจะเกิดเป็นด้วงใหม่ เนี่ยยิบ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 อยู่เนี่ยเนี่ยคือลำต้นทั้งหมดเลย ส่วนยอดเนี่ย จะเอาไปแกงเดี๋ยวจะตัดยอดอ่อนไปแกงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยครับ อันนี้จะเอาไปคั่วกินครับ น่าจะอร่อยนะครับ